ครับสวัสดีครับในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางขนส่งนะครับที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ตรวจที่ร้านนะคะ
ครับสวัสดีครับในนามจุดตรวจมาตรการผ่อนคลายครับโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางร้านนะครับที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ